นะครับวันนี้อยู่กับช่องไตฟิตันวี2นะครับ ผมจะมาสอนใช้ว่าให้ Roblox มีหลายช่องนะครับ เป็นเลดมี10นะครับ นี่ เข้าไปที่การตั้งค่าเป็นอย่างแรกนะครับ โอ้ยค้างจัง อุ้ย เกี่ยวกับโทรศัพท์กดไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับกดเวอร์ชันนะครับแล้วให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับนี่มันจะเป็นคุณเป็นนักพัฒนาเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว เข้าไปกับการตั้งค่าเพิ่มเติม ตัวเลือกหมวดนักพัฒนานะครับ แล้วก็หาคำว่าความกว้างที่เล็กสุดนะครับจำไว้ด้วยนะครับว่าของทุกคนมันเป็นอะไรอ่ะอย่างเช่นของผมก็เป็น192ตอนนั้นผมก็ เกือบทำมันเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับ กดลบไปนะครับเป็น500นะครับ ตกลง นี่มันก็จะเล็กจิ๋วแบบนี้นะครับ โอ้ย นี่เข้าไปที่เกม Roblox แล้วก็เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนนะครับโอ้เน็ตไม่ค่อยดีเลย นี่เข้าไปเลยห้องเซิร์ฟเวอร์ของเรา เข้าไปเลย ทุกอันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Blox Fruits นะครับทุก map นะครับ รอ อันนี้ก็เป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับ นี่ เห็นไหม10ช่องเลย นี่นะครับ ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายค่ะ